เออของนี่ว่าเอาเก็บก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมามาซอยของวะต่อยเลยนะต่อยเลยนะ โอ้นิสัยเสีย โยซาบดีวิรุ่นเมกาดีวิรุ่นดูไบดีวิรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Island Survival นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ Store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนเกาะนะท่านผู้ชมนะเออมาใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะที่จริงมันเปิดมาอ่าประมาณรอบหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชมนะหมายถึงว่าเปิดแบบทดสอบนะรอบนึงอันนี้ผมได้เล่นทดสอบไปแล้วตอนนี้เขาอัปเดตใหม่นะครับเป็นภาษาไทยแล้วเนาะท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยเล่นกันแล้วนะครับเออเออมาว่ามาว่าคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้เป็นเกมออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับน้องๆโคตรตรึงเฮ้ยไปดิเราไหนมันให้เราไปตรงไหนแตะอ๋อหาคฤหาสน์ใช่ไหม รวบรวมท่อนไม้นะเดี๋ยวเราต้องทำตาม quest เนี่ยภารกิจหลักมันมีภารกิจหลักอยู่มุมซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ เอ่อรวบรวมต้นไม้ที่แตกหักแล้วก็รวบรวมขวดโอเค ไปยังจุดอ๋อมันให้เราไปตรงนี้นะจุดหมาย จุดหมายปลายทาง ตรงไหนนะโอ้ map มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยคนดูดูดิเพิ่มอะไรมาเต็มเลยเนี่ยคนดูนะใน map นะฮะ เราต้องวิ่งตามที่มันบอกให้เราไปก่อนนะครับ บากาบากา แป๊บนึงนะคนดูผมเพิ่มเสียงเกมก่อน เสียงแม่งกระเบาโพด เอาดิเอาดิเฮ้ยหมาป่านี่ว่าหมาป่าหนูตรึงไม่เอาไม่เข้าใกล้มันนะครับคนดูนะ ไป ฝนตกเลยนะโอ้มันอัปเดตภาพมาใหม่นะคือผมไปเล่นไปแล้วคนดูจำได้ไหม part ที่แล้วนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ดอกนะปีที่แล้ว <laughs> เฮ้ยมันให้เราไปไหนเนี่ยนานี้ ไปคฤหาสน์ตรงนี้ใช่ไหม โอ้มีรถอยู่แถวนี้นี่ว่าคนดู นี่มันของแท้แท้วะดิเด เอ้ยผมลืมปั๊บอันนี้ให้ทุกคนเห็นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอากดผิด เอ๊ะ อ่าอ่ากดดูแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยด้านบนแม่งมีใครอยู่เต็มเลยนะตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าผมจะเอาอ่าในส่วนของ เอฟ พี เอส อะไรมาไว้ด้านบนหน่อยแล้วกันนะจะได้มองเห็น <laughs> อันนี้ผมเล่นบนมือถือ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะครับน้องๆนะ เออของนี่ว่าเอาเก็บก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมามาซอยของวะต่อยเลยนะต่อยเลยนะ โอ้โหนิสัยเสีย อันนี้มัน safe zone นี่ว่ามันมันนั่นไม่ได้นี่ว่า อ๋อเราเข้ามาในนี้นะโอ้มันปรับใหม่นะคนดูเนี่ย เปิดประตูไว้เพียงพอบัตรผ่านคฤหาสน์โอเคเราต้องไปเอาตรงไหนนอกบัตรผ่านคฤหาสน์ ลุงบัตรผ่านคฤหาสน์เอาตรงไหนนี่ฮึ อ๋อได้แล้ว เย้ เข้ามาข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูกระเป๋าเราก่อนดิ โอ้ตัวเราแม่งอย่างโล้นนะคนดูนะ เออ <laughs> บ้ากะ ยังก็ จี ที เอ เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเกมเป็นแนว จี ที เอ แล้วหรือ ไหนมันให้เราไปไหน ไปที่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้หรือเปล่านี่ อ๋อโอเคไฟมอไซค์อ๋อไปเก็บทุกตู้นะฮะท่านผู้ชมนะ อ๋อมันจะตีเราทำบ้าเลย ไหนประตูเข้าประตูตรงนี้ โดดเข้าไปจ้า อยู่ชั้นบนหรือเปล่า ทำไมพวกนี้มันไม่ทำอะไรกันเลยมันหาของอะไรกันอย่างเดียวเลยนั่นนี่ ปั๊บเปิดของจ้าเออมันคืออะไรเนี่ยฮะ สปริงเอามาทำไมนักหนาเนี่ยของพวกเนี้ย เย่นี่ผู้เล่นออนไลน์โคตรเยอะคนดูตอนนี้นะ แม่งยังเถื่อนยังเถื่อน อ่ะจริงๆแล้วเราควรไปเล่นสร้างวงสร้างบ้านคนเดียวนะเรากดไปยังโลกก่อนนะครับกรุณาไปที่ขอบอ๋อเพื่ออพยพหรอโอเค แล้วก็ของอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ ผมต้องไปหาของนะรวบรวมไม้ที่แตกหักโอเค เราจะกลับไป กลับไป ที่ริมทะเลแล้วนะฮะริมเลริมเลริมเลโนตึม เพื่อที่จะ ออกไปลุยสายเดี่ยวโลกนะท่านผู้ชมนะเอ้ยที่จริงเราไม่ต้องไปก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องกลับไปยังทะเลอะไรก็ได้ไม่ต้องกลับไปยังโลกก็ได้นะ จริงๆคนดูเราควรที่จะ มาสร้างบ้านอยู่แถวนี้ดีกว่านะนี่ดูจากทรงนะพวกนั้นมันเอ๋อกันนะครับ <laughs> เล่นนี่ไม่ดูตรามาตราเรืออะไรเลยเนาะ เกมมันต้องแบบสร้างอารยธรรมขึ้นมาไอ้หนุ่ม อิสมาเฟน มาเราจะเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนเลย บัว บัวอ้าวเฮ้ย อะไรวะรวบรวมไม้ที่แตกหัก พื้นที่หินโอเค เออเราไปนี่คนเดียวดีกว่า ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับเราจะไปสู่โลกกว้างคนเดียวนะคนดูนะ นี่เรือเราใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยพอดีแคสเกมดึกหน่อยนะคนดูนะมันจะง่วงๆหน่อย มาเลยจ้า easy ขับเรือออกเลยครับ ไปเลยเด้อ อพยพเลยครับ วู้ฮู้ โคตรล่อโคตรตรึง เนี่ยผมอยากรู้ว่าเกาะของผมมันอยู่ไหน นี่เกาะบ้านอ๋อเราไปที่เกาะบ้านก่อนนะครับ ไปเกาะของตัวเองสักหน่อยนะกันนะ เอ๊ะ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  โคตรีโคตรึงอ่ะของเทรเทรมา ของเทรน่ะนี่ไงนี่เรามาสร้างบ้านของเราเองดีกว่านะคุณดูนะ ของเทรเทรมาเอ๊ะของเทรน่ะของเทรแค่นี้น่ะของเทรเทรมา ไหนมันให้สร้างอย่างน้อยกี่อันวะนี่สร้างโอเค ฐานรากใช่ไหมสามอัน nice โคเทโคตตึงอ่ะ ไป ยังไงต่อเหลือ รวบรวมไม้ที่แตกหักเนี่ยอ๋อนี่มันมีภารกิจตรงนี้อยู่นะครับ ตัดไม้โอเครวบรวมไม้ที่แตกหักรวบรวมกรวดนี่ไงไม้ที่แตกหักอยู่ตรงนี้แถวนี้ตรงพื้นแน่นอนเลยนะ เย้ นี่หนึ่งอัน อ้าว โอเคกรวดอยู่ตรงนี้นะครับเราทำตาม quest มันนะมัน quest มันจะมีบอกอยู่ครับมุมบนซ้ายมือนะน้องๆนะ โอเคครับของโอ้นี่ไง เย้ อ้างซิดรับของเลยครับย้อนกลับมาครับนี่ เย้ very good man เอาว่ะคนดูตอนนี้สบายแล้วของเทรเทรวะอะของเทรน่ะของเทรแค่นี้นะของเทรเทรวะ แคปรูปแป๊บ เย้ <coughs> มาตัดต้นไม้สินะ ชัว ของเทรเทรวะอะของเทรน่ะของแท้แค่นี้นะของแท้เทรวะ เก็ <coughs> บผลเบอร์รี่แป๊บ เย้ very good man อะไรเนี่ย สร้างฐานรากอ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกดรับของก่อน ว้าว ของเยอะเกิน ผมไปสร้างฐานรากให้มันครบก่อนนะ โอเคตรงนี้ โบ รับเลยสวยคอนโซล ภารกิจรายวัน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอเคทำอะไรต่อกดสร้างคอนโซลเฟอร์นิเจอร์นี่ไง เอาเครือข่ายไม่เสถียรอะไรอีกแหละ เอา ว่าอะไรฮิก วางอะไรตรงนี้ ของเทรเทรมา เนินการต่อครับเก็บผลเบอร์รี่เก็บไปแล้วนี่พี่ ผมเก็บไปแล้ว เย่รับของโว้ อะไรมาตัวเต็มเลยอะบากา หัตถการก่อน นี่เตียงนอนโอ้ถ้าอ๋อทำเตียงนอนโอเค <coughs> รับของมาครับ ก็สร้างเตียงนอนนะคนดูนั้นดูทรงแล้ว ฟอนี่เจ นี่ไงเตียงนอนเรา ตรงนี้แล้วกันนะแบม อ๋อนอนโอเคนอนบนเตียงมันจะได้ฟื้นฟูอย่างช้าๆ เอาเมื่อกี้นี่เราวางเตียงไม่ลงหรอวะคนดูเอา เกม โอเคอ่ะไปนอนลงบนเตียงก่อน นี่ของเทรเทรมา ฟื้นเลือดฟื้นเลือดคนดู โอเค <laughs> จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วคนดูจำไม่ได้กันได้ไงวะถ้าคนติดตามพี่มันจะรู้นะว่าพี่โอ้ยพี่โคแม่งเล่นไปแล้วนี่ว่าเกมนี้ รวบรวม flag คืออะไรใน flag คืออะไรวะ แป๊บนึงนะคุณดูผมดูชุดดูก่อนผมไม่มีชุดใส่เลยเหรอ หรือว่าอยู่ในของขวัญละ นี่ไงเช็คอินแล้ววัน ยืนยันเลย โอเค ไปตรงไหนต่อ รวบรวมแฟกสร้างเสื้อยืดอ๋อโอเคโอเคป้ายสะพายหลังนี่ผมไม่มีชุดใส่เลยนะนี่คุณดู ว่าอะไรเฮียว ดูมาตรการก่อนนะเบสบอลเชือกป่า เอาไม้เบสบอลก่อนเลยอย่างแรกที่เราจะทำนะมันเป็นอาวุธนะครับท่านผู้ชมนะถ้าไม่มีนี่นี่จบเลยนะ กูด ของเทเทมาเอ๊ะของเทน่ะของเทแขนนี่นะของเทเทมาเอ๊ะ มาว่ามาว่าไหนว่าอ่าเมื่อกี้นี่ของเราอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวไปหนึ่งผมผมจัดของใหม่ก่อนนะ แตะมันออกมาก่อน ปั๊บ แอบทางลัดแล้วก็อันนี้ต้องมียาไว้หน่อยนะ โอเค ไปเรา ทำค้อนหินเรียบร้อยแล้วเฮ้ย quest อะไรมาสร้างไม้เบสบอลโอเค รวบรวม flax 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 อยู่ไหน flax น่าจะเป็นหญ้านะ flax flax หรือเปล่าเนี่ยหญ้านะ เรา mark ไว้ก่อนเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ว้าว very good โอ้เอาเจ้ากวางตัวนี้สักหน่อยนะอืมเออของแท้แท้วาเนี่ยเอาดิเอาดิของแท้น่ะของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วาเรียบร้อยครับคุณดูตรึงเปียเลยวู้ฮู้เย้ ไปเด้ไปเด้โอเก็บของสักหน่อยนี่นี่นี่ไง นี่ปอปอ very good แล้วมันเขียนโปรมันเขียน flag ทำไมนี่เอาเก็บอันนี้เราได้ flag เฉยเลยเอางง อันเดียวกันเลย โอ้เกมแม่ง ping จัดเลยมึง ping อะไรเนี่ยกูกดติ๊กไม่ขึ้นนี่รับของนะ <laughs> ว่าได้เฮล <coughs> เอาละอ่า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 นี่ก็ไม่หลุดนะ เน็ตพี่ก็ไม่หลุดนะคนดูเวอร์ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมเอ่อ Survival Island นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีเล่นในส่วนของมือถือ Android ไปที่เรียบร้อยนะเปิด Store ไทยไปที่เรียบร้อยมีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย